นะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ จะพามาดูกับ SSD นะครับ เป็นทางแบรนด์อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลย อ่ะนะครับ วันนี้นะครับ อ่าถ่ายกันแบบเรียวๆนะไม่ได้มีขาตั้งอะไรเลยนะครับ ใช้มือถือถ่ายอีกมือหนึ่งจับกล้องอีกมือหนึ่งจับของ review นะฮะ ถ้าภาพสั่นไปก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Apacer Panther AS สามห้าศูนย์ สี่ร้อยแปดสิบ กิกนะครับผม อ่า นั่นเองตัวนี้ เดี๋ยวผมดู speed ก่อนนะมันมีบอกหรือเปล่า ดี สองจุดห้า นิ้ว ไม่มีเหมือนเคยนะครับ Apacer ไม่ค่อยบอก speed ตัวกล่องเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวไปแกะกล่องแล้วก็ไป test กันนะครับ อ่ะ นะครับ หลังจากที่ผมแกะมันออกมาแล้วนะครับ Apacer Panther อันนี้เป็นเสือสีแดงนะครับ แล้วก็ ตัว ด้านบนจะเป็นแปะสติกเกอร์มาลายหินเหมือนกันนะครับ กับตัวสีทอง แค่ต่างกันที่สีตัวเสือกับโลโก้นะครับ ด้านหลัง Solidstatedrive สี่ร้อยแปดสิบ กิกนะครับ speed ไม่บอกเช่นเคย ไฟโวลต์แอมป์ก็ไม่บอก โอเค เดี๋ยวผมเอาไปเสียบเข้าเครื่องทดสอบก่อนนะครับ อ่ะ นะครับ หลังจากผมเสียบเข้าไปแล้วเราก็มาทดสอบกันเลยโปรแกรมแรกนะครับ เอช ดี Tool Pro ก็เลือก อ่า การอ่านข้อมูลนะครับที่ สาม กิก อ่ะ นะฮะ แล้วกด Start อ่ะ จบไปแล้วนะครับ ดูใกล้ๆกัน ค่า read นะครับ สูงสุด สามร้อยเก้าสิบห้าจุดสาม เมกะไบต์ต่อวินาที เฉลี่ย สามร้อยเก้าสิบสี่จุดสอง ต่ำสุด สามร้อยหกสิบเก้าจุดสอง เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการเขียนกันต่อ สามกิกเหมือนเดิมนะครับ กด run test อ่านะครับสำหรับการเขียนนะครับ จบไปที่สูงสุด สามร้อยห้าสิบสี่จุดห้า นะฮะ เฉลี่ย สามร้อยสิบเอ็ดจุดหก ต่ำสุด สองร้อยสิบสองจุดสาม เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับผม อ่านะครับ เรามาต่อกันกับ Auto Disk Benchmark นะครับ เราไปดูไดร์กันก่อน ไดร์ E นะครับ เลือกไดร์ เลือกหนึ่งกิกนะครับ แล้วก็กด Start รอผล อ่า ระหว่างรอผลเดี๋ยวผมหาอะไรทำก่อนนะครับ มาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนมันเสร็จแล้วนะครับผม ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูผลกันนะครับ ค่า read จบไปที่ ห้าแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ค่า write จบไปที่ สี่แสนแปดหมื่นสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันกับ Crystal Disk Mark อ่า เราก็มาอยู่กันกับโปรแกรมที่สามกันนะครับ โปรแกรม Crystal Disk Mark อ่า เราเลือกไดก่อนเป็นได E นะครับ อ่า แล้วก็กด อ๋อ Start รอผลเลยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาพบกันกับตอนทดสอบเสร็จแล้วนะครับผม อ่ะ นะครับ ก็สำหรับโปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับ ก็ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ค่า read นะครับ จบไปที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ จุดสาม นะครับ เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนค่า write จบไปที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบจุดสาม เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับผม อ่ะ โอเคครับ สำหรับผลทดสอบทั้งสามโปรแกรมนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับเจ้าตัว Apacer ตัวนู้นนะฮะ ตัวนู้น อืม สี่ร้อยแปดสิบ กิก as สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวเสือสีแดงนะฮะ จะต่างกันจะมีสองสี มีสีแดงกับสีทองนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ห้าร้อย ต้นๆ ครับ read write อยู่ สี่ร้อย กลางๆ นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้หน้ามันพอแล้ว ร้อนมากเลย ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ